ลมทะเล เฮ ระโหยกล่อมขวัญเหมือนราโรยอ่อนโอยโอยอาลัย เฮเฮเฮ มันเฮมันไกวกล่อมไป ดวงใจที่ร้องไห้ มาลัยอุรารังนอนเสียดวงใจ เพลินหายเพลินไปในฝัน ข่าวพรางนิทราเถิดนาใจอยากครวญครางฝืนอารมณ์พลางลืมเพื่อนเลือนลางห่างลาไกล เอาเฮ ลมทะเลไกวไป อก เอ๋ยอกใจ หลับตาหลับใจ ไม่ลงหรือ มน แห่งความหลังยังร่างพัดเหหายคลายเบา รักเรียกร้องเรา รักเศร้าถึงเอาทวงเอาจิตสลายวายปรา ดวงใจที่ร้องไห้อะไรอุรารังนอนเสียดวงใจ เพลินหายเพลินไปในฝัน คราวพรากนิทราเถิดนาใจอยากครวญครางฝืนอารมณ์พลางลืมเพื่อนเลือนลางห่างลาไกล เอาเฮ ลมทะเลไกวไป อก เอ๋ยอกใจ หลับตาหลับใจ ไม่ลงหรือเล่า มน แห่งความหลังยังร่างพัดเหหายคลายเบา รักเรียกร้องเรา รักเศร้าถึงเอาทวงเอาจิตสลายวายปรา ก็เลยเป็น เป็นครูพักรับจำมานะฮะว่ามีเพลงนี้เป็นเพลงสุนทราภรณ์ด้วยนะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงต่อไปนะครับผมขออนุญาต ขายของนิดนึงนะฮะด้านหน้าครับผมวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับก็ใครที่สะดวกนะครับแล้วก็ว่างอยู่นะฮะสามารถซื้อบัตรคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์ได้นะครับซึ่งในครั้งนี้ครับจัดร่วมกับสมาสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย นะฮะซึ่งมี ศิลปินต่างๆมากมายนะฮะนอกจากผมพี่วิรัสแล้วก็น้องอลิสแล้วนะฮะยังมีพี่นกสินใจนะครับมี พี่ใหม่เจริญปุระนะฮะแล้วก็มีคุณเทอุเทนแล้วก็ศิลปินอีกเยอะแยะมากมายนะฮะใครว่างอยู่ก็สามารถมาฟังบทเพลงเพราะๆที่นี่เลยฮะศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับสามารถติดต่อซื้อบัตรได้บริเวณด้านหน้าโรงละคร นะฮะอ่ะสำหรับเพลงต่อไปครับ เพลงนี้ อีกเช่นกันฮะผมฟังพี่วิรัตร้องในคอนเสิร์ตที่แล้ว <laughs> ก็เลยขอแอบหยิบยกมาร้องในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับเพลงนี้เป็นบทเพลงความหมายน่ารักน่ารักครับใครร้องได้ก็ช่วยร้องตามกันได้นะครับกับเพลงนี้เลยครับคิดไว้ในใจครับ